เอกลักษณ์แห่งภาษา บูชาพระแสนหลวง บวงสรวงพระธาตุเนิ้ง ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ขอถวายความเคารพ คณะกรรมการติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการ สร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศิล 5 จังหวัดแพร่ รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศิล 5 จังหวัดแพร่ หมู่ที่ 5 บ้านพระหลวง หมวดที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานของหมู่บ้าน ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านพระหลวง แต่เดิม หมู่บ้านพระหลวงเคยมีพื้นที่เป็นป่าใหญ่มาก่อน เรียกว่าป่าดงหลวง มีต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นหนาทึบ และมีสัตว์ป่าชุกชุม ต่อมาได้มีกลุ่มไทลื้ออพยพมาจากอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ลงมาทางใต้ ถึงบ้านสูงเม่น โดยมีพระภิกษุสามเณรและชาวบ้าน 3 วัด 3 บ้านด้วยกันคือ 1. วัดและบ้านกวาว เจ้าอาวาสชื่อครูบากวาว 2. วัดและบ้านศพจันทร์ เจ้าอาวาสชื่อครูบาศพจันทร์ 3. วัดและบ้านหัวโป่ง เจ้าอาวาสชื่อ ครูบาสุธนะ เจ้าอาวาสทั้ง3รูปจึงได้พาภิกษุสามเณรและชาวบ้านมาสร้างบ้านเรือนในบริเวณดงใหญ่ที่รกร้าง รวมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดร้าง ตลอดถึงพระประธานองค์ใหญ่ จึงให้นามวัดนี้ว่า วัดพระหลวง หมู่บ้านหลวง ตามความหมายจากเหตุผล3ประการคือ 1. มีพระประธานองค์ใหญ่ หลวง ซึ่งคำภาษาเหนือหมายถึงใหญ่ 2. มีชาวบ้านอพยพมาอยู่มากถึง 3 บ้าน 3 วัดด้วยกัน และ 3. เดิมสถานที่นี้เป็นป่าใหญ่ดงหลวง ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านแห่งนี้จึงมีชื่อเรียกขานว่าบ้านหลวง หรือบ้านพระหลวง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอสูงเม่น ห่างจากที่ว่าการอำเภอสูงเม่นประมาณ 2 กิโลเมตร มีเส้นทางติดต่อกับอำเภอสูงเม่น 2 เส้นทาง ห่างจากจังหวัดแพร่ทางทิศใต้ประมาณ 9 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 7.05 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ ดำเนินการบริหารการปกครองโดย นายอดุลดอกเกียง กำนันตำบลพระหลวง และนายสุรชัยพินโย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระหลวง บ้านพระหลวง แบ่งการปกครองออกเป็น 4 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 2 บ้านโฮ่ง หมู่ที่ 3 บ้านขามป้อม บ้านกวาว หมู่ที่ 4 บ้านหัวโป่ง และหมู่ที่ 5 บ้านใต้ บ้านโต้งขยอม รวมประชากรทั้ง 4 หมู่บ้านทั้งหมด 2,869 คน ด้านกายภาพของบ้านพระหลวง พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตร ภาษาที่ใช้พูดคือภาษาไทยลื้อ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านพระหลวง ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีประเพณีนมัสการพระธาตุเนิ้งเป็นประจำทุกปี การจัดกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศิล 5 หมู่ที่ 5 บ้านพระหลวง ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความสามัคคี ส่งเสริมกิจกรรมทั้ง 8 ด้านของหมู่บ้าน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน นำความรู้ไปพัฒนาด้านอาชีพและความเป็นอยู่ของชาวบ้านพระหลวงให้ดีขึ้น นำไปประกอบอาชีพที่ยั่งยืน เผยแพร่งานนี้ให้สาธารณชนได้รับทราบ โดยมีผลการขับเคลื่อนหมู่บ้านศีลห้าในองค์ประกอบต่างๆ ดังต่อไปนี้ หมวดที่ 2 การส่งเสริมการรักษาศีลห้าตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม บ้านพระหลวงหมู่ที่ 5 ได้ดำเนินงานตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ได้น้อมนำหลักศีลห้ามาเป็นแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ตลอดถึงประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนบ้านพระหลวง หมู่ที่ 5 ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ตามสภาพบริบทพื้นที่ ให้ประชาชนทุกระดับสามารถปฏิบัติได้ ไม่ขัดต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ให้เกิดความผาสุกภายใต้กฎหมาย ระเบียบของสังคม คุณธรรม จริยธรรม ยึดหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ควบคู่กับหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข 2.1 กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลห้าข้อที่ 1 1. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน 2. การกำหนดเขตอภัยทานของหมู่บ้าน 3. การจัดกิจกรรมเฝ้าระวังความรุนแรงในหมู่บ้าน 4. การจัดกิจกรรมส่งเสริมจิตภาวนาเพื่อเพิ่มพูนความเมตตาตามหลักเบญจธรรม 2.2 กิจกรรมการส่งเสริมรักษาศีลห้าข้อที่ 2 1. แต่งตั้งคณะกรรมการชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ 2. การตั้งกฎระเบียบในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักขโมย 3. มีการตั้งศูนย์อำนวยการปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยทางเข้าออกหมู่บ้านในช่วงเทศกาลต่างๆ 4. การจัดกิจกรรมส่งเสริมความสุจริตโปร่งใสของหมู่บ้าน เช่น การเลือกตั้งในระดับต่างๆ จนทำให้ได้รางวัลหมู่บ้านต้นแบบ กิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียง 5. การจัดกิจกรรมส่งเสริมสัมมาอาชีพตามหลักเบญจธรรม เช่น การสานปิ่นโต โดยใช้ไม้ไผ่ การทำแหนม การทำกระเป๋าจากเศษผ้า การสานแอบข้าว การทอผ้า การปักผ้า โครงการขยะออมบุญ การปลูกพืชผักสวนครัว 6. การตั้งกองทุนการเงินสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือประชาชน ซึ่งจัดตั้งกองทุนคนพระหลวงไม่ทิ้งกัน จัดสวัสดิการให้แก่ผู้ที่คลอดบุตร เจ็บป่วย หรือเสียชีวิต และจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลพระหลวง เพื่อเป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน 2.3 กิจกรรมการส่งเสริมรักษาศีล 5 ข้อที่ 3 1. มีการจัดตั้งคณะกรรมการส่งเสริมครอบครัวสัมพันธ์ของหมู่บ้าน สร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้าน ครอบครัวอบอุ่น พัฒนาชุมชนจากฐานครอบครัวสู่การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมป้องกันความรุนแรงในครอบครัว กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ กิจกรรมฟื้นฟูดูแลสุขภาพในชุมชนด้วยสมุนไพร พิธีสรงน้ำพระราชทานและงานประเพณีนมัสการพระธาตุเนิ้ง กิจกรรมฟ้อนรำเพื่อแสดงในงานต่างๆ 2.4 กิจกรรมการส่งเสริมรักษาศีล 5 ข้อที่ 4 1. การแต่งตั้งคณะกรรมการไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในหมู่บ้าน 2. การจัดกิจกรรมป้องกันการทะเลาะวิวาทและความแตกแยก จัดในรูปแบบกิจกรรมสร้างความสามัคคีต่างๆ เช่น กีฬาสัมพันธ์ของหมู่บ้าน การดำเนินการของคนพระหลวงไม่ทิ้งกัน 3. การจัดกิจกรรมส่งเสริมมารยาทการพูดในที่ชุมชน การใช้สื่อที่เหมาะสม เช่น บ้านพระหลวง มีสถานีวิทยุชุมชนพระหลวงเรดิโอ ที่คลื่นความถี่ 93.5 เมกะเฮิรตซ์ ในระบบ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ เป็นสื่อกลางและเชื่อมโยง มีหอกระจายข่าวขององค์การบริหารส่วนตำบลพระหลวง 4. การจัดกิจกรรมปฏิญาณตนเป็นคนดีของสังคม การรักษาสัจจะและมิตรภาพ ตามหลักเบญจธรรม โดยส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านพระหลวง สมัครเข้าเป็นจิตอาสาพระราชทาน และปฏิญาณตนเป็นคนดีของสังคม และเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ 2.5 กิจกรรมการส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 5 1. การแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน จัดกิจกรรมลดปัจจัยเสี่ยงยาเสพติดเช่น การเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก การแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ การออกกำลังกาย 2. การจัดกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา งานบุญปลอดเหล้า ปลอดอบายมุข 3. กิจกรรมไหว้พระ สวดมนต์ เจริญจิตภาวนาในวันพระ หมวดที่ 3 การส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัดและสำนักปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา 1. ข้อมูลพื้นฐานของสำนักปฏิบัติธรรมหรือการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม การจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแพร่ แห่งที่ 12 ของวัดดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ สาขาวัดพระหลวง และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการหน่วยอบรมประชาชนตำบลพระหลวง อปต.พระหลวง ทั้งกรรมการโดยตำแหน่งและกรรมการโดยการแต่งตั้ง การจัดทำหลักสูตรคอร์สอบรมปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปี โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา และผู้สูงอายุ 2. ข้อมูลกิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรม สำนักปฏิบัติธรรมเช่น การทำวัด การสวดมนต์ ทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันธรรมสวนะ และในช่วงวันเข้าพรรษา การบรรยายธรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดพระหลวง อภิชัยราชสงเคราะห์ โรงเรียนบ้านหัวดง โรงเรียนร้องแหย่งวิทยาคม โดยมีพระวิทยากรสองรูปคือ พระพงษ์พัฒน์ ศิละสังวโร และพระกิตติพงศ์ธรรมนันโท กิจกรรมนั่งสมาธิของวัดพระหลวง จะปฏิบัติหลังจากไหว้พระ ทำวัด สวดมนต์ทุกครั้งที่มีการทำบุญตักบาตร การเดินจงกรม ทำสมาธิแบบเคลื่อนไหวของร่างกายที่ใช้เดินจงกรม เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งของผู้ปฏิบัติธรรมประจำ จะมีอานิสงส์เกิดแก่ตน กิจกรรมแผ่เมตตาของวัดพระหลวง จะปฏิบัติหลังจากนั่งสมาธิเสร็จ เป็นการแผ่เมตตาไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว 3. ข้อมูลการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันนักขัตฤกษ์ การจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่น วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันขึ้นปีใหม่ และวันสงกรานต์เป็นต้น การจัดกิจกรรมการทำบุญตักบาตรในวันหยุดนักขัตฤกษ์ ประเพณีตานข้าวใหม่และหลัวพระเจ้าในวันขึ้นปีใหม่ไทย การฟังเทศน์มหาชาติในวันยี่เป็งวันลอยกระทง กิจกรรมส่งเสริมการปฏิบัติธรรมแก่เยาวชน นักเรียนโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ โรงเรียนวัดพระหลวงอภิชัยราชสงเคราะห์ โรงเรียนบ้านหัวดง และโรงเรียนร้องเหย่งวิทยาคม ข้อมูลรายงานผล การใช้ศีล สมาธิ ปัญญา ในชีวิตประจำวันของประชาชน ปราชญ์ท้องถิ่น บุคคลต้นแบบ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 20 คน หมวดที่ 4 การบูรณาการกิจกรรมคณะสงฆ์และการพัฒนาหมู่บ้านตามโครงการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village 1. ข้อมูลกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ของหมู่บ้าน โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนวัดพระหลวง และโรงเรียนบ้านหัวดง จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ในการปฏิบัติตนตามหลักการของพระพุทธศาสนา โครงการจัดหาทุนการศึกษาให้แก่พระภิกษุสามเณรและนักเรียนนักศึกษาเช่น โรงเรียนวัดพระหลวง และโรงเรียนบ้านหัวดง ได้รับทุนการศึกษาจากชมรมข้าราชการบำนาญตำบลพระหลวงเป็นประจำทุกปี การจัดตั้งกองทุนพระครูจันทเวสโก เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร นักเรียนนักศึกษาในหมู่บ้านพระหลวง และการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่ที่ 5 ตำบลพระหลวงด้วย โครงการค่ายคุณธรรม โรงเรียนวัดพระหลวง การตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนและพิพิธภัณฑ์ชุมชน วัดพระหลวงมีแหล่งเรียนรู้เช่น หอคัมภีร์ใบลาน เฮือนมะเก่าจำลองวิถีชีวิตชาวไทยลื้อ อาคารพิพิธภัณฑ์ หอระฆัง หอกลอง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ พระธาตุเนิ้ง วิหาร กู่บรรจุอัฐิอดีตเจ้าอาวาส และมีร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน 2. ข้อมูลกิจกรรมส่งเสริมวิถีวัฒนธรรมและประเพณีชาวพุทธ ชุมชนบ้านพระหลวงมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง เนื่องจากเป็นชาติพันธุ์ไทลื้อที่อพยพมาจากทางเชียงแสน ดังนั้นการแต่งกาย ภาษาพูดที่ไม่เหมือนหมู่บ้านอื่น มีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีประเพณีที่ดีงามที่ชาวบ้านพระหลวงได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนถึงรุ่นลูกหลาน ได้แก่ การรดน้ำดำหัวพ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ ประเพณีฟังเทศน์มหาชาติในวันยี่เป็ง ประเพณีนมัสการพระธาตุเนิ้ง ประเพณีการหล่อเทียนและถวายเทียนพรรษา ประเพณีการตานข้าวใหม่และหลัวพระเจ้า ประเพณีถวายสลากภัต ประเพณีการทอดกฐิน 3. ข้อมูลกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของหมู่บ้าน อสม รพสต กลุ่มอสม.ตำบลพระหลวง ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากรพสต.พระหลวงได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการต่างๆในหมู่บ้านได้แก่ การดูแลผู้ป่วยติดเตียง การดูแลเด็กทารก และคุณแม่หลังคลอด การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาพพระภิกษุสามเณร การจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านพระหลวง มีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งตั้งอยู่ในโรงเรียนวัดพระหลวง โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนป้ออุ้ยแม่อุ้ยวิทยา มีกิจกรรมให้ผู้สูงอายุได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดปี เช่น การทำดอกไม้จันทน์เพื่อใช้ในงานศพ การถักพรมเช็ดเท้า การจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพจิตผู้สูงอายุ การไปร่วมวางหลีดเคารพศพของชมรมผู้สูงอายุ การเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขโรคโควิด-19 และโรคอื่นๆ รณรงค์และส่งเสริมให้ประชากรได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 โรคไข้หวัดใหญ่ 4. ข้อมูลกิจกรรมการส่งเสริมการจัดสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้าน การจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านพระหลวง สามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม สามารถเป็นแบบอย่างแก่หมู่บ้านอื่นได้ โดยมีการคัดแยกขยะ มีการจัดทำขยะออมบุญ จนได้รับเกียรติบัตร หมู่บ้านต้นแบบการจัดการขยะในชุมชน ขยะออมบุญ จากองค์การบริหารส่วนตำบลพระหลวง การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดทำเขตอภัยทาน เพื่ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ การห้ามจับปลาในฤดูวางไข่ 5. ข้อมูลการแก้ไขความยากจนของหมู่บ้าน การช่วยเหลือคนยากจนในหมู่บ้าน บ้านพระหลวงมีการจัดตั้งกองทุนคนพระหลวงไม่ทิ้งกัน มีการดูแลสวัสดิการให้กับชาวบ้านตั้งแต่แรกเกิดจนเสียชีวิต มีการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ มีเงินช่วยเหลือผู้ที่รายได้น้อย มอบของอุปโภคบริโภค และเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง การจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน มีการจัดตั้งกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ของหมู่บ้าน เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตในหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนตลาดสดวัดพระหลวง กองทุนคนพระหลวงไม่ทิ้งกัน การส่งเสริมสินค้าชุมชนโอท็อป บ้านพระหลวงมีการส่งเสริมสินค้าชุมชนประเภทต่างๆ ให้ได้รับการยอมรับจากชุมชนอื่น โดยคิดเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และมีการจำหน่ายสินค้าของชุมชนอยู่บริเวณหน้าวัดพระหลวง 6. ข้อมูลการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของหมู่บ้าน มีการจัดตั้งกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของหมู่บ้าน มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในหมู่บ้าน ได้แก่ โครงการเข้าวัดทุกวันพระ งานนมัสการพระธาตุเนิ้ง 7. ข้อมูลการบูรณาการกับกิจการคณะสงฆ์ 6 ฝ่าย การบูรณาการกิจการพระพุทธศาสนาในการพัฒนาพื้นที่ การส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าบ้านพระหลวงจะมีคนต่างถิ่นเข้ามาอาศัยอยู่มากมาย แต่ชาวบ้านพระหลวง ก็ยังสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดี สามารถร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมเพื่อพัฒนาหมู่บ้านพระหลวง ให้มีการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป โดยมีวัดพระหลวงเป็นศูนย์รวมจิตใจ หมวดที่ 5 สรุปปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะ ปัญหาและอุปสรรค ประชาชนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ใช้เวลากับการทำมาหากิน เพื่อดำเนินชีวิตเลี้ยงชีพครอบครัว เวลาในการปฏิบัติรักษาศีลจึงยังมีน้อย ไม่เข้าใจถ่องแท้ มีทัศนคติเกี่ยวกับการรักษาศีลที่ผิด ซึ่งมีความเชื่อและมีจิตที่คิดว่าการประกอบอาชีพเป็นสิ่งสำคัญ เหนือกว่าสิ่งอื่นใด การเข้าร่วมกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5 ข้อเสนอแนะ 1. ควรประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึง แม้ว่าบางหมู่บ้านไม่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมก็ตาม เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน สามารถปรับตัวหรือรู้เรื่อง เข้าใจในกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5 2. สนับสนุนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ให้กำลังใจ ให้เวลา ให้ความรู้ และติดตามผลตลอดเวลา 3. ควรมีการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลต้นแบบ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับผู้ร่วมกิจกรรม